คำอธิษฐานประจําวันสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาควางกเะษตกสนหาลําธารที่มีน้ําไหลฉันใดข้าแต่พระเจ้าจิตวิญ,ญญาณของข้าพงหลายก็เกเสกสนหาพรองค์ชันนั้นพระเจ้าทรงบัญชาความรักมั่นคงของพระองค์มาสู่คนบาปทุกทคนที่กลับใจใหม่พระองค์ทรงปฏิริภัยและเป็นผู้ประทับของข้าพงหลายพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความสัตย์ซื่อ ได้โดยพระโอษฐ์ของพระองค์ทั้งคำสอนคำว่ากล่าวตักเตือนและคำาพิปากษาอันยุติธรรมก็บังเกิดขึ้นท่ามกลางบรรดาประชาชาติพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตัดตักเตือนไว้ว่ามีหกสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงเกลียดมีเจ็ดซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสําหรับพระองค์ตายะโสลินมุสาและมือที่ทําโลหิตร้อยิดให้ตกจิตใจที่คิดแผนงานโหดร้ายเท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเทศซึ่งหายใจออกเป็นคำพุษสาและคนผู้หว่านความแตกราท่ามกลางพี่น้องขอบคุณพระเจ้าโดยพระมัตรตักเตือนของพระองค์ทำให้ข้าพง์หลายมีความระมัดระวังมากขึ้นในการใช้ความคิดใช้คำพูดและรละมัดระวังในการก,กระทำต่างๆในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้าโอข้าแต่พระเจ้าใครเล่าจะกล้าพูดกล้าการันตีตนเองว่าไม่ทำบาปใดๆเลยต่อพระเจ้า ไม่มีความบกพร่องเลยในฝ่ยยายวิญญาณเหตุเพราะทุกๆคนทราบแก่ใจตนเองดีว่าหลายครั้งหลายคราที่ได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้หวนกลับไปใช้อุปนิสัยเดิมๆตามจิตใจที่ล่อลวงจนก่อให้เกิดเป็นคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักของพระเจ้าจนกระทั่งได้เข้าไปผัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังไม่เว้นในแต่ละวันข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพุ่งหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงรารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ลงละเมิดขอพระองค์ทรง,งโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิ์เดชจากพระแสงของพระวิญญาณประหารโลกียวิสัยในตัวข้าพงศ์หลให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า,ขาแต่พระเจ้าขอทรงเราใจพี่น้องที่เสียนไท,ทุกๆคนให้แต่ละคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่สร้างวินัยในการตึกตรองพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระปัญญาบุทสิก่อให้เกิดเป็นสิบปัญญาของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตทมกลางวิกฤตและปัญหาต่างๆที่ทุกๆคนกำลังเผชิญอยู่โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองความคิดและจิตใจของขพงหลายไว้ด้วยพระบัติอันทรงฤทธิของพระองค์ทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพร์ของขพงห้ายขอฤทธิเดชจากพระฤทธิของพระเยซูคริสต์ ลียเวนก็ไปในทุกๆส่วนของร่างกายของทุกทคนที่เจ็บป่วยอยู่ในเวลานี้ขอทรงทําลายเชื้อร้ายทั้งสิ้นที่ก่อให้เกิดเป็นโรคภัยต่างๆให้หมดสิ้นขอให้อวัยวะทุกส่วนรับการฟื้นฟูอย่างอัศจรรย์ขอร่างกายทั้งภายนอกและอวัยวะภายในของขพงหลายกลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขพงหลายจึงอันที่ฐานกราบทูลขอต่อพรองขอให้ทุกๆสิ่งไปไปตามน้ำพระทัยของพรองขอบคุณพรองในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า Amen.